ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์วัดเขาจันงาม ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์วัดเขาจันงาม ภาพเขียนสีอายุกว่า 4,000 ปีนี้ ถูกค้นพบเมื่อปีพ.ศ. 2520 ซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดเขาจันงาม โดยบริเวณที่พบนั้นเป็นถ้ำที่เกิดจากหินทราย โดยมีก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งภาพเขียนที่ปรากฏนั้นเป็นภาพของชายและหญิง รวมถึงสัตว์อีกจำนวน 2-3 ชนิด ซึ่งอากัปกิริยานั้นบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นเช่น การล่าสัตว์ และในบางภาพยังให้ความรู้สึกคล้ายกับมีการเต้นรำหรือทำพิธีกรรมบางอย่าง และมีภาพที่คล้ายกับคนที่นำเอาหัวสัตว์มาสวมใส่คล้ายกับหมอผี ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนสมัยก่อนค่อนข้างเข้าใจในเรื่องสรีระพอสมควร จึงวาดภาพออกมาดูมีชีวิตชีวา และมีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ที่ควรเก็บรักษาไว้อย่างดี